สวัสดีครับ พบกับผมฟิล์มพงศิษฐ์สิทธิวัฒน์นักศึกษาจากคณะวิทยาการจัดการสาขาวิชานิเทศศาสตร์ชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการติดลมบนครับ รายการที่จะสะท้อนเรื่องราวในสังคมไทยในปัจจุบัน ทุกเรื่องที่ต้องเฝ้าระวัง ทุกเรื่องที่ต้องจับตามอง และทุกเรื่องที่ต้องหาทางแก้ไข ติดลมบนขอเป็นกระบอกเสียงที่จะสะท้อนเรื่องราวเหล่านั้น และเป็นส่วนหนึ่งของการมองหาแนวทางการแก้ไข เพื่อให้ปัญหาเหล่านั้นทุเลาเบาบางและค่อยๆ หมดไปจากสังคมไทยครับ ติดลมบนในสัปดาห์นี้กลับมาพบกับคุณผู้ชมด้วยเรื่องที่ใกล้ตัวกันอีกครั้งนะครับ เพราะทุกวันนี้เราต้องออกจากบ้านเพื่อไปโรงเรียน ไปทำงาน หรือว่าไปปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ตามที่สาธารณะ สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นคือการใช้บริการห้องสุขาสาธารณะนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามที่โรงเรียน มหาวิทยาลัย หน่วยงาน หรือว่าตามสวนสาธารณะต่างๆ ซึ่งสิ่งที่ตามมาจากการใช้บริการห้องสุขาสาธารณะอย่างไม่ระมัดระวัง นั่นคือโรคที่อาจจะนำเข้าสู่ร่างกายโดยไม่รู้ตัวนั่นเองครับ ในชีวิตประจำวันของเรานั้น แน่นอนว่าทุกท่านคุ้นเคยอย่างดีกับการใช้บริการสุขาสาธารณะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และบางครั้งก็มีโอกาสได้ใช้บริการห้องสุขาสาธารณะที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ซึ่งหลายท่านไม่คาดคิดว่าการใช้บริการห้องสุขาสาธารณะ โดยที่ไม่ได้ระมัดระวังนั้น อาจนำมาซึ่งโรคหลายโรคนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายโดยไม่รู้ตัว อย่างที่ทราบกันดีว่าห้องสุขาเป็นที่ปลดปล่อยของเสียออกจากร่างกาย แน่นอนว่าภายในห้องน้ำย่อมมีเชื้อโรคมากมาย โดยเฉพาะห้องน้ำสาธารณะที่มีผู้คนมากหน้าหลายตาแวะเวียนไปใช้บริการ ย่อมมีการแพร่กระจายของเชื้อโรคมากขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นตามห้างสรรพสินค้า สถานที่ราชการ โรงพยาบาล หรือปั๊มน้ำมัน ในแต่ละวันมีผู้มาใช้บริการจำนวนมาก ทำให้ห้องน้ำสาธารณะหลายแห่ง ขาดความสะอาดไม่ได้มาตรฐาน และเป็นแหล่งแพร่กระจายเชื้อโรค แม้บางแห่งจะได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่ แต่เพราะมีผู้คนมาใช้บริการจำนวนมาก จึงอาจเป็นสาเหตุให้มีโอกาสติดเชื้อโรคจากห้องน้ำสาธารณะได้โดยไม่รู้ตัว เชื้อโรคในห้องน้ำสาธารณะสามารถแบ่งออกได้เป็น2กลุ่มใหญ่ๆ คือเชื้อโรคกลุ่มโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่น เชื้อหนองใน เชื้อเริม เป็นต้น ส่วนอีกกลุ่มเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดโรคระบบทางเดินอาหาร เช่น เชื้ออุจจาระร่วง เชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด A เป็นต้น ได้ยินแบบนี้แล้วนะครับ ผมก็เชื่อว่าหลายท่านก็อาจจะเกิดความวิตกกังวลเกี่ยวกับการใช้บริการห้องสุขาสาธารณะแน่นอนเลยนะครับ ในวันนี้รายการติดลมบนของเรามีคำแนะนำดีๆจากท่านวิทยากรสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งท่านมีคำแนะนำดีๆ เกี่ยวกับการใช้บริการห้องสุขาสาธารณะมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
ค่ะก็เชื่อว่าทุกท่านนะคะไม่มีใครที่ไม่เคยใช้ส้วมสาธารณะแน่นอนใช่ไหมคะเพราะว่าสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตเรานะคะก็คงจะต้องหนีไม่พ้นกินนอนขับถ่ายนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประจำวันเราก็ต้องมีการเข้าห้องน้ำโดยเฉพาะ ห้องน้ำที่เราใช้ร่วมกันที่ไม่ใช่บ้านก็ถือว่าเป็นห้องน้ำหรือส้วมสาธารณะแล้วนะคะทีนี้การใช้อะไรร่วมกันหลายๆอย่างก็จะต้องมีเจ้าเชื้อโรคแอบแฝงอยู่แน่นอนนะคะโดยเฉพาะในห้องส้วมซึ่งเป็นเขาเรียกว่าแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคก็ว่าได้นะคะเพราะที่นั่นมีทั้งสิ่งปฏิกูลนะคะ มีทั้งอะไรต่างๆนานาทั้งขยะนะคะรวมถึงสิ่งที่เรารังเกียจนั้นก็จะสามารถนำเชื้อโรคได้ก็จะขอบอกว่าจะมีเชื้อต่างๆอยู่เราแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นเชื้อที่สามารถก่อให้เกิดโรคนะคะที่เราไปสัมผัสก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับทางเพศสัมพันธ์นะคะอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางเดินอาหารนะคะอันนี้ก็จะเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะคะที่จะสามารถเจอในห้องน้ำสาธารณะได้แต่นอกเหนือจากนั้นนะคะแม้กระทั่งโรคหวัดนะคะเชื้อไวรัสแบคทีเรียอะไรต่างๆนานาก็สามารถเกิดขึ้นในห้องน้ำได้นะคะแต่เชื่อว่า ผู้หญิงเราจะกังวลในเรื่องของการใช้ส้วมสาธารณะแล้วจะเกิดโรคทางเพศสัมพันธ์หรือไม่นะคะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรากังวลใจค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของเชื้อโรคเหล่านี้ไม่ต้องวิตกกังวลให้มาก เราสามารถใช้ส้วมสาธารณะอย่างสบายใจได้ ที่สำคัญที่สุดก็คือใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราอย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังจากการใช้อันนี้เป็นการป้องกันนะคะเชื้อพวกนี้จะสามารถก่อให้เกิดโรคได้เนี่ยจะต้องมีปริมาณเยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเนี่ยไม่แน่นะคะว่า หลายคนอาจจะว่าอุ้ยเป็นโรควิตกกังวลสูงนะคะจะต้องทำความสะอาดอย่างรุนแรงไม่อยากจะเข้าห้องน้ำเลยอันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะให้คิดซะว่ายังไงก็ตามนะคะขอให้เข้าเถอะห้องน้ำส้วมสาธารณะเนี่ยนะคะดีกว่าที่จะอั้นนะคะปัสสาวะหรืออุจจาระไว้เพราะว่าการอั้นปัสสาวะก็จะมีโรคอื่นๆตามมาได้ แล้วก็เชื้อพวกนี้เนี่ยเจริญเติบโตได้ดีในร่างกายของคนแต่เมื่อออกมาสัมผัสกับแสงแดดและอุณหภูมิภายนอกที่เปลี่ยนแปลงนะคะเชื้อพวกนี้ก็มักจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานพอที่จะติดต่อไปสู่คนอื่นนะคะอันนี้ก็เป็นการคลายความกังวลไปส่วนหนึ่งนะคะ จะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นโรคทางเพศสัมพันธ์ที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่อาจจะติดได้ในห้องน้ำนะคะก็อาจจะมีพวกเชื้อที่ทำให้คุณผู้หญิงเกิดความรำคาญใจอย่างเช่น เริมนะคะหรือพวก HPV อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าเราพบสถิติน้อยมากจากการใช้ห้องน้ำสาธารณะนะคะแล้วก็ส่วนโรคทางเดินอาหารยกตัวอย่างก็คือจะอย่างเช่นพวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆแล้วก็เชื้ออีโคไลนะคะที่จะเจอซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มันไม่ได้อยู่ที่ชักโครกอย่างเดียวใช่ไหมคะในห้องน้ำอยู่ทั้งที่ ลูกบิดของ ก๊อกน้ำนะคะลูกบิดประตูห้องน้ำที่เราเปิดเข้าไปแล้วก็ลูกบิดใหญ่ของห้องน้ำใหญ่อีกนะคะเพราะฉะนั้นก็ พึงระวังสิ่งเหล่านี้นะคะถ้าหากว่าเราเลือกได้เราก็ต้อง รู้ว่าแถวไหนสะอาดใช่ไหมคะถ้าเราเดินทางแต่ว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างเช่นห้องน้ำในสำนักงานของเราเนี่ยนะคะเราก็ต้องรู้ว่าจุดไหนที่จะเป็นที่คนสัมผัสเยอะๆนะคะเราก็ต้องระมัดระวังตรงนั้นเป็นพิเศษนะคะอย่างเช่น การใช้ กระดาษทิชชู่นะคะอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นแล้วแหละสำหรับชีวิตคนเราปัจจุบันนะคะถ้าหากว่าท่านเดินทางก็ควรจะมีพกติดตัวไว้นะคะไม่ต้องวิตกกังวลถึงกับต้องใช้แอลกอฮอล์ที่เขามีขายนะคะหรือจะเป็นกระดาษรองนั่งเคยเห็นไหมคะกระดาษรองนั่งฝาชักโครกเลยนะคะอันนั้นก็จะเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากก็เพียงแค่เข้าไปและสังเกตจุดที่จะทำให้เราปลอดภัยจากเชื้อโรคมากที่สุดนะคะพยายามสัมผัสให้น้อยลงกับพื้นที่ต่างๆเหล่านั้นนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าในห้องน้ำค่อนข้างจะลื่นนะคะเพราะฉะนั้นต้องหาจุดนั่งจุดยืนนะคะให้ปลอดภัยก่อนแล้วก็เมื่อทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณผู้หญิงมักจะมีทิชชู่ที่จะต้องใช้ใช่ไหมคะกระดาษวิธีเช็ดนะคะ ของคุณผู้หญิงจะไม่ค่อยเหมือนของคุณผู้ชายใช่ไหมคะวิธีเช็ดใช้กระดาษทิชชู่ในการชำระนะคะหลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วกรุณาเช็ดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะคะอย่าเช็ดย้อนทาง ช่องของทางอุจจาระย้อนขึ้นมาด้านหน้านะคะเพราะอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อจากตัวเองได้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ต้องระวังสำหรับเจ้าของพื้นที่ที่ให้บริการนะคะตอนนี้เนี่ยถ้า ได้ยินได้ฟังการประชาสัมพันธ์ของกรมอนามัยนะคะเขาจะมีเกณฑ์มาตรฐานของส้วมสาธารณะนะคะ เขาเรียกว่าส้วมสาธารณะระดับประเทศถ้าย่อเป็นภาษาอังกฤษจะมีชื่อว่า HAS เนี่ยแหละค่ะ HAS นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องทำตามนั้นหมดก็ได้แต่ว่าอันนี้เป็นหลักเกณฑ์นะคะว่าของใครก็ตามที่เป็นสถานบริการนะคะไม่ว่าจะเป็น ร้านอาหารนะคะปั๊มน้ำมันหรือที่ที่ให้บริการเยอะๆนะคะอย่างเช่นห้องประชุมอะไรต่างๆนี้นะคะควรจะมีหนึ่งเรื่องของความสะอาดนะคะซึ่งส้วมจะต้องดำเนินการให้ถูกหลักสุขาภิบาลนะคะจะต้องมี ความสะอาดของสุขภัณฑ์ทั้งหมดนะคะไม่มีกลิ่นเหม็นมีวัสดุอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่นน้ำสะอาดสบู่ล้างมือกระดาษชำระเพียงพอแล้วก็การกักหรือบำบัดสิ่งปฏิกูลต้องถูกต้องและมีสภาพแวดล้อมที่สวยงามอันนี้ถ้าเราจะเข้าสู่อาเซียนก็คงจำเป็นมากนะคะเพราะว่าหน้าตาของประเทศหลายๆประเทศนะคะก็ขึ้นอยู่กับส้วมเหมือนกันสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างเดียวนะคะที่จะต้องจำให้ขึ้นใจก็คือล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะหลังจากเข้าห้องน้ำหรือส้วมสาธารณะและก็ยังสามารถใช้ในชีวิตประจำวันอื่นๆได้นะคะเพราะว่าการล้างมือเป็นการลดโรคได้หลายโรคเลยทีเดียวนะคะ
แม้ว่าการใช้บริการห้องสุขาสาธารณะอาจจะก่อให้เกิดโรคมากมายนะครับแต่หากเรารู้จักป้องกันตนเองรักษาความสะอาดของห้องสุขาให้ถูกสุขลักษณะรวมถึงล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังจากที่ใช้บริการโดยเฉพาะอย่างยิ่งควรดูแลรักษาห้องสุขาให้สะอาดเพื่อที่คนเข้ามาใช้บริการต่อจากเราจะได้ใช้ห้องสุขาอย่างสะอาดปราศจากเชื้อโรคเท่านี้ก็เป็นการป้องกันภัยที่แอบแฝงจากห้องสุขาได้แล้วครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการติดลมบนแล้วนะครับพบกันครั้งหน้าทางสถานีโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ VTV Cable TV และทางลิงก์ YouTube ที่ปรากฏอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ